โย่สวัสดีทุกคนนะครับผม อยู่กับผม มิสเตอร์ NexuS คลิปนี้กลับมาอยู่กับเกม Monster Hunter World กันอีกแล้ว เท้าความจากตอนที่แล้วที่ผมได้ทำการกระตืบ Xenomorph และ
ช่วยโลกใบนี้ไว้
ไม่ให้ทุกคนมีไส้กรอกงอกออกมาจากอก ที่แอสเทล่าก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองกันอย่างเฮฮาปาจิงโกะ เฮ้ย แมวกู อืม ช้าแล้วเหรอ
Hey! Commander, he's awake! Yes.
สงสัยเมื่อคืนจะหนักไปหน่อย ตามสูตรเกมภาคต่อว่ามันต้องมีเรื่องส้งตีนอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ มีทีมสำรวจทีมหนึ่งได้พบร่องรอยไก่ฟ้าจากเกาะปะการังมาโผล่ในป่าพงไพรเลยอยากให้เราไปตรวจเช็คดูหน่อย ซึ่งก็เจอรอยจริงๆ
Like Yana tracks.
และเดินตามไปจนจุดล่าสุดของรอยนั้น
ใจตัวเองท่านผู้เจริญ
ดูเหมือนว่าฝูงไก่ฟ้ามันกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง และได้มีการปรากฏตัวขึ้นของ monster ตัวใหม่ ไม่ต้องบอกก็รู้ได้ไฟกันแน่ๆ และนี่ก็คือปฐมบทของเกม Monster Hunter World Iceborne ยกพลขึ้นเรือกันมาแบบนี้เลยเหรอ <laughs> นั่นไงดินแดนใหม่
You're right.
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เอา superhero landing อ้าว <laughs> สร้างแคมป์ชั่วคราวแถมได้ชุดมาฟรีด้วย
Better.
สวยเหมือนกันนะเนี่ย
The ground's uneven here. Watch your... Ah!
อ่ะ เอา
Watch your step.
บอกตัวเองเถอะ <laughs>
Huh?
เฉยระวัง มาละ ไอ้ monster ตัวแรกที่เราจะต้องได้กระทืบมัน บี โอ โทดัส แต่ก่อนอื่น ขอกินยาก่อนนะ
Oh, it says its legs.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูทำอะไรเนี่ย เฮ้ย กัน สวย ตรงนี้มีบ่อน้ำร้อนด้วยเหรอ ชาร์จดาบเข้าโลแป๊บ ชิปหายว้าเฮ้ย ยังจะมาซ้ำกูอีก มาเราตีไปกิน เออ เจ็บ ปึ๊บปึ๊บเอาแตกแล้ว เฮ้ย มันจะหนี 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 กระโดดเอ้ย หนีไปละ กูมาแล้วเพื่อน เดี๋ยว อะไรวะ ตัวอะไรเนี่ย อ้าว ไปไหนล่ะ
สงสัยมีมีผัวยังจ๊ะมีผัวหรือยังเอ้ยมีผัวหรือยังนะมีผัวหรือยังมีผัวหรือยังผัว
เอ้า มาแอบหลับอยู่นี่เอง หลังจากซัดกับไอปลานั่นเสร็จก็มาหาจุดสร้างฐานต่อ อ่ะตรงนี้แหละ
まだこの世界は。
โอ้ สวยมาก หลังจากที่สู้กับไอ้ปลานั่นก็ทำให้ผมรู้ว่าต้องอัพของแล้วล่ะ ของโคตรกากเลย และ map ก็ถูกอัพเป็นระดับ Master Rank เพิ่ม map หิมะมาใหม่ แถมชื่อฐานของเราก็คือเซเรนา ชื่อดีนะเนี่ย และเกมมอนฮันจะขาดสิ่งนี้ไปได้ยังไงล่ะ ฉาก cutscene ชวนหิว มาต่อ quest หลักกันหน่อยดีกว่า ไอ้ตรงนี้มันมีไม้กั้นอยู่นะ แล้วจะไปกันยังไง กูได้คำตอบแล้ว ถามปุ๊บได้คำตอบปั๊บ บานบาโร ก็มาดิครับ เฮ้ย เฮ้ย มันไถมาแล้ว มันไถมาแล้ว เดี๋ยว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 ตีโค้ง ตีโค้ง โดนล็อก ชิบหายแล้วลุกลุก โอ้โห โหโดนเลยสัส เฮ้ย นี่มันจิ้งจกไฟฟ้าจากภาค World นี่หว่า ถูกย้อมเป็นสีทองแดงนี่นะ แล้วไม่ได้มีแค่มันที่ถูกย้อม ไอ้หนูตะเภาบินก็ถูกเปลี่ยนเป็นสีดำ โป๊กว่ะ โป๊ก ตุ๊กแกพิษก็เปลี่ยนเป็นตุ๊กแกน้ำสีฉูดฉาด ไก่ฟ้าตัวแปะน้ำแข็งใส และก็บิ๊กบอยสีฟ้าที่มาพร้อมพลัง Love and Thunder ปุ่ม refund กูอยู่ตรงไหนวะนี่ ในที่สุดผมก็ได้เจอกับมอนใหม่ๆสุดเท่สักที ไม่ว่าจะบาริออต นากาฟูก้า กราวินัส แล้วก็ เอ่อ รถส่งเต้าหู้มาไงวะเนี่ย เฮ้ย <laughs> ว้า โอ้โห ช่วงขนาดนี้ประกันค่ายไหนจะจ่ายให้วะ <laughs> เอ หมาดำกับหมาแดงสู้กันนี่ทำให้ผมนึกถึงเรื่องหนึ่งเลยฮะ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงบอสในเฟสแรกสักที เจ้ามังกรโบราณ พลังสายเยือกแข็ง เวลคาน่า เป็น monster ที่ผมโคตรเกลียดเลย สู้ด้วยยากชิบหาย โดยเฉพาะไอ้ท่าพ่นน้ำแข็งมันเนี่ย ผมกันหรือหลบไม่ค่อยได้เลยอ่ะ กูกำหมัด โอ้ย หัวกู แวะมาพักที่ Gathering Hub หน่อยมา ช่วงที่ผมอัดนี่ตรงกับฮาโลวีนอยู่พอดีเลย บ่อน้ำร้อนนี่ก็จะแบบ แม่จะขาดอาหารประจำเทศกาลได้ยังไงกันล่ะ งอ อย่างเฟี้ยว คุณแฟรงเกนสไตน์มาเสิร์ฟให้เองด้วย อือหือ หวานแบบตัดขากันไปข้าง เออ น้ำอุ่นพอไหมครับ สุดสวย ยิงว่ะ ไม่ตอบเหรอ นี่แน่ ส่วนสาวที่รับ quest ก็
ดูธรรมะธรรมโมมั่งดี
แล้วน้องคนสวยของเราก็ใช่ย่อย ตัดภาพมาที่วาคาน่าอีกรอบ เฮ้ย ยิ่งตอนได้ซักกับมันรอบที่สองนะ เอาไปดูเอง ดีหน่อยที่มีคุณลินดาเข้ามาช่วย ทำให้ผ่านรอบสองนี้ไปได้ ส่วนรอบที่สามนี่คือการคิดบัญชีไอ้เฮ่นี่คาลังมัน แล้วก็ได้คุณลินดาเข้ามาช่วยอีกแล้ว ผมสนุกมากเลยรอบนี้ หมายถึงงัดเขาขึ้นฟ้าสนุกมากเลยนะ ไม่รู้ว่าคุณลินดาจะได้ดูคลิปนี้หรือเปล่า แต่อยากจะขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาช่วย ไม่งั้นผมนั่งงอมแน่ๆ <laughs>
Good job. The hunters of the New World are
บอสแรกเพิ่งจบไปความบรรลัยใหม่ก็ลอยเข้ามา ต้องไปตีมอนอีกสามตัว ไอ้บาเซลกีสเจ้ากรรมจากภาคที่แล้ว แบ็คเวล วาฮาซาร์ นาเมียว ไอ้มังกรตัวไหนมันต้องให้กูขึ้นมาบนนี้วะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย เหนื่อย ไปตบบอสใหญ่ของภาคนี้กันต่อ อย่างแรกเลยต้องตื้อไปเนกิกันเต้นี่ก่อน ถึงจะได้ซัดหนึ่งหนึ่งกับไอมอนตัวนี้สักที เอ่อ กูกลับบ้านเลยได้ไหมอะ ตัวใหญ่ชิบหายเลย เอ้ย เฟสแรกเราจะต้องลอกเปลือกมันออกก่อน แหม กูพูดจะเป็นผลไม้เลย ไอ้เฟสสองนี่เริ่มน่ารำคาญแล้ว แถมตัวแม่งโคตรน่าเกลียดอีกต่างหาก ชิบหาย กูติดมึน กูติดมึน เฮ้ย มึงจอกูอย่างนี้เลย
Oh shit, not good.
เดี๋ยว เออ จบสักทีเวรเลย พอจบเรื่องก็พากันมาเลยนะ เอาเฮ้ย จะซัดอีกรอบเหรอ อ้าว โดนแดก ตัดภาพไปที่งานเลี้ยงกันหน่อยดีกว่า
And we'll need you now more than ever.
เชียร์ แต่แต่ยังไม่จบเกม เพราะเนกิกันเต้ยังไม่ตุย เลยต้องตามมันมา และก็ทำให้เจอแผนที่ใหม่เพิ่มอีกหนึ่ง แถมยังเป็นการเปิดตัวมอนใหม่เพิ่มอีกตัวด้วย เจ้าเม่นสายฟ้า โซนิก คนละตัวโว้ย เจ้าหมาสายฟ้าซีโนกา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  เป็นไงเอ็กโคให้ด้วยเพื่อความอลังการ เดี๋ยว โอ้โหมาถึงก็เปิดกูก่อนเลย อ้าวเฮ้ย มึงจะหนีไปไหนอ่ะเดี๋ยวมึงกลับมาก่อน อ้าว ตบแล้วก็หนีจังไรจริงๆ เอาล่ะไอ map ใหม่อันนี้คือสถานที่ที่ประกอบไปด้วย map ป่า map ทะเลทรายเกาะปะการัง map ซากเน่า map ภูเขาไฟแล้วก็ map หิมะมายำไว้ในที่เดียวกันจนกลายเป็น Guiding Land แล้วก็จะมี monster ประจำพื้นที่นั้นๆด้วย แล้วผมก็ได้ quest ให้มาล่านกเปรตที่เขาเลื่องลือกัน เอ่อ What the นกจะกินแตงกวา ตอนที่ผมได้ปลดล็อก map ภูเขาไฟมาใหม่ๆก็ได้เดินไปสำรวจและดันเจอเข้ากับเจ้ายูนิคอร์นสายฟ้า ทันใดนั้นก็ได้มีการปรากฏตัวขึ้นของนักรบชาวไซย่า <laughs> มะ
มากกว่าแปดพันน่ะ
หักเขามาแดกเฉยเลย มา เฮ้ย กัน สองคืน นี่แน่ เย้ยเครือภาคีแล้วโดนกูขี่แน่อ้าว ว้าว กลิ้ง กลิ้งกลิ้งกลิ้ง <laughs> กูเล่น Dark Souls บีไลท์ เฮ้ยโทษ
ยำกำหม่อม
โอ้โหรุนแรงเหลือเกิน เอ้ย เอาเพ่นซะละ นี่ไงสับแขนแม่มเลย มังกรมาไงวะเนี่ย เอาแล้วสักกันแล้ว ไอ้เหี้ย <laughs> มังกรโดนบูลลี่ จังหวะนี้แหละ เอาหัวไปโหม่งกำแพงไฟ นี่แน่เขาแตก เฮ้ย ทำอะไรวะ เฮ้ยอย่าดึงกู เวรแล้ว เดี๋ยว ช่วยด้วยกูโดนเกียนกูโดนเกียนกูโดนเกียน ชิบหายแล้วมัน
お前はもう死んでいる。何？
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
โอ้ย ชิบหายแล้วหลบไงวะเนี่ย ไหนๆก็ละมาสู้กับร่างลิงยักษ์ปกติบ้างดีกว่า <laughs> มาที่นักมวยแห่งมอนฮันกันบ้างดีกว่า monster ตัวอื่นในเกมมักจะหนีเวลาใกล้ตุย แต่ไม่ใช่กับตัวนี้ มันจะบังคับสู้จนกว่าจะตายเอาไปข้างหนึ่ง โหดแค่ไหนก็แพ้ลุมอยู่ดีอะ What the fuck นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยห่านเหรอ <laughs> เอ้ย ห่านข้างห่านข้างโอ้ย ตรงไหนหัววะเนี่ย เดี๋ยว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 ห่านพ่นไฟ <laughs> โอ้โห แถมพิษให้กูด้วย เอ้ย โอ้ย หูกู แม่มดูตั้งแต่ในชีวิตจริงยันในเกม
มันจ้าซะเหลือเกิน
มันเรืองแสงไอ้ด้วยเหรอ ดุกว่าเดิมอีกเวนเลย เออ อะไรวะน่ะ ไปดูใกล้ๆดิ เฮ้อภัยพิบัติระดับ biohazard ถ้าให้นึกถึงคนที่รับมือกับ bioweapon ได้ ใช่ดวงซวยในการไปทำงานวันแรก ดีออนหมาน้อยของเจเอด้านั่นเอง และวัคซีนที่ดีที่สุดก็คือ ลูกตะกั่วยังไงล่ะ
Heavy machine gun.
เรียบร้อย ของที่ได้จากมอนใน Guiding Land สามารถเอาไปทำอะไรได้อีกเยอะ ทั้งทำ layer skin ชุดสวยๆใส่ อัปเกรดอาวุธให้ตีแรงขึ้น สิ่งที่ผมชอบที่สุดก็คือระบบ Augment เปลี่ยน skin อาวุธเนี่ยแหละ อย่างสวยเลย หุ่นพี่แน่นใช่ไหมล่ะ ไอ้น้อง ระบบแก๊ปก็ดีนะ ไม่ต้องเดินเอง แต่ต้อง mark จุดใน map ไว้ก่อนด้วย ส่วนสามตัวใหญ่อย่างซาฟิจิวา อาราทิออต และฟาตาลิต ขอพอก่อนนะ เหนื่อย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปกันจนจบนะครับ ขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไปป้ายยาคนรู้จักมานั่งดูกันด้วยเนอะ หรือจะเม้นอะไรไว้ก็ได้นะ จัดมาแบบเบิ่มๆไปเลย แต่ขอแบบสุภาพชนนิดนึง เดี๋ยวผมไปตอบ ต้องขอโทษด้วยที่ผมหายไปซะนานเลย แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ที่ยังติดตามรอผมอยู่ happy มากๆเลยส่วนตัว ไหนๆก็ใกล้วันสงกรานต์แล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆในทุกวันเลยนะครับ เดินทางปลอดภัยและขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี Have a good day see you around ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายจ้า